ความรู้สึกตอนรับน้องนะคะ มันจะ ตอนแรกอ่ะ มันไม่กลัวหรอกค่ะ แต่พอปิดตาไปแล้วทุกอย่างมันมืดเรามองอะไรไม่เห็นแล้วเราจะจินตนาการไปเรื่อยๆทำให้เราจับนู่นจับนี่ก็ทำให้เรากลัวไปหมด
กลัวครับ เหมือนเอาปลาไหลมาจี้ตัว แล้วก็โอริโอรสชาติ เค็มๆเหม็นๆครับ
แล้วมันก็เหมือนกับว่ามีงูอะครับ แบบว่าเอาปากเข้ามา แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวอะไร แล้วพี่นันก็บอกว่าปลาไหลแต่ว่ามันตัวใหญ่ๆตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นกบ
ไม่ให้แก้มให้กินขนมปังใส่ไส้อะไรก็ไม่รู้ครับ เค็มๆแปลกๆครับ แล้วก็พี่ฟูเอาอะไรมามันนอนบุ้งครับมาแตะที่นิ้ว มันน่ากลัวครับน่ากลัวครับผม
ให้เหยียบตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็รู้สึก กลัวนิดนึงครับ ตื่นเต้นคิดว่ามีกบมี ไส้เดือนมีปลาครับ
ผมได้กินฟันโอรสกะปิครับ ที่เดียวในโลกครับ แล้วก็กินขนมปัง นึกว่าจะเป็นช็อกโกแลตครับ แต่ก็เป็นกะปิเหมือนเดิมครับ แล้วตอนนี้กะปิก็ยังติดฟันผมอยู่ครับ
รู้สึกกลัวรู้สึกเสียวครับ ตอนที่พี่เขาให้ไปจิ้มก็นึกว่า สัตว์อะไรไม่รู้ มันคล้ายๆจักแร้คน คล้ายจักแร้คน คล้ายจักแร้คน น่ากลัว ขยะแขยงครับ
มันจักจี้อะตอนที่มันเดินเหยียบโคลน
แล้วเจอตัวอะไรบ้างคะคิดว่า
หนอน
หนอนอะไรอีก กินล่ะได้กินอะไรบ้าง
ไม่ได้กิน
หนูไม่ได้กินเลย แสดงว่าหิวมาก
สิ่งที่พี่เขาเอามามันเยอะมาก แล้วมันก็มีหลายอย่างมาก สิ่งที่มังกรคิดว่ามันมีก็คือ กบ ไส้เดือน แล้วก็ปลิง อะไรแบบนี้ครับ
มังกรกลัวอะไรบ้างครับ
มังกร ไม่ค่อยกลัวที่พี่เขาเอามาแต่มังกรกลัวสัตว์อย่างอื่นเช่นงู งูมีพิษแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าที่พี่เขามาไม่กลัวเลย สบายมาก
ปลา หนอน ปลิง กบ
ปลาไหลครับ ผมรู้สึกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แล้วก็ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ
รู้สึกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ก็ ตอนที่มีอะไรมาแตะแขนมันจะเป็นแบบ ยิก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 ตรงแขนนุ่มๆที่มันแบบ นุ่มๆหยิกๆอะค่ะ
รู้สึกขยะแขยงตรงที่พี่ชมพู่กรีดแล้วหนูอยู่ต่อหลังอยู่ แล้วพอพี่เขาบอกว่าให้ไปจับแล้วพี่ชมพู่กรีดอีกทีอ่ะ มันดูแบบว่าไม่น่าจับมันดูน่ากลัวไงไม่รู้
รู้สึกมันนิ่มๆปลาไหล เจอกบ เจอปิง เจอหนอน
แล้วได้กินหรือเปล่า
ได้กิน
ก็รู้สึกว่าพี่เขาให้กินขนมปัง เหมือนไส้กะปิมาก แล้วก็รสชาติเค็มๆ หนูวิ่งหนี แล้วไปเหยียบหิน
แอดมิน แอดมินได้กินอะไรครับ
ได้กินโอริโอ
กับอะไร
ได้
ไส้อะไรครับ
ได้
ไส้อะไรครับ
ไส้เดือน
ไส้เดือน
ปิง
ปิง
รู้สึกตกใจ